โดดตามเฮียไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ สำหรับโดด footwork สลับขาให้มีสติสมาธินั้นก็คือ 1 มีสติก็คือเราจะต้องท่องท่าตัวอย่างเช่น ท่าพื้นฐานนะครับ ยกว่ามันมีท่าอะไรบ้าง ก็เราก็ต้องท่องไปเลย ตัวอย่างเช่นท่าพื้นฐาน ที่ลง 8 จังหวะ จังหวะยก แตะ ยก วาง ยก แตะ ยก วาง อันนี้ 1 ก็คือการท่องท่า 2 สมาธิก็คือการนับ นับก็คือท่าที่เราจะโดด มันมีกี่จังหวะ และแต่ละท่ามันเราก็โดดตามจังหวะ ตัวอย่างเช่น 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 มันก็จะลง 8 จังหวะสองข้าง มันก็จะรวมกันเป็น 8 จังหวะพอดีนะครับ พอเราได้ท่องท่าเสร็จแล้วนับจังหวะได้แล้วก็เอามารวมกันท่องท่าแล้วก็นึกไว้ในใจว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตรงไหนต่อท่ายังไง 1 2 3 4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  ยกแตะยกวางยกแตะยกวางยกแตะยกวาง พอมันได้นับตามจังหวะได้แล้ว มันก็จะสามารถทำให้มีสติและสมาธิไม่กระเจิงไปไหน แล้วก็สามารถโดดไปได้เรื่อยๆ ออกกำลังกายไปได้ เพื่อสุขภาพที่ดีครับ โดดตามเฮียไม่ยากที่คิด